ปิดท้ายในเกมวันเสาร์นะครับที่เขาพลองสเตเดียมครับชัยนาทเปิดรังพบกับโคราชนะครับ
โมเมนตัมกำลังจะมานะครับสำหรับชัยนาทการที่พวกเขาบุกไปเก็บสามคะแนนได้จากเชียงรายนะครับ
ครับ
กลับมาเล่นนัดนี้ถ้าหากว่าตัวผู้เล่นสมบูรณ์นะครับ
ครับ
การได้เล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งขวัญกำลังใจที่เริ่มจะมา นครราชสีมาฟอร์มก็แผ่วลงไปนะครับในเกมหลังๆเกมที่แล้วกับ เอส ซี จี เมืองทองก็
ครับ
แพ้คาบ้านนะครับมองว่า ชัยนาทน่าจะเดินหน้าบุกแหลกแล้วก็ต้องการสามคะแนนเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่จะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังเกม
ครับ
ตั้งรับแล้วโต้กลับของนครราชสีมาให้ดีฮะ
ใช่ครับเกมเยือนของโคราชก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับต้องดูว่าชัยนาทจะจบสกอร์ได้ดีเหมือนที่พวกเขาบุกไปเชียงรายหรือเปล่าถ้าทำได้ดีมีโอกาสเก็บสามคะแนนสูงนะครับแต่ว่าถ้ายื้อๆกันไปบุกแล้วตื้อก็มีโอกาสที่โคราชจะโต้กลับและยิงประตูได้นะครับ